พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
แต่เสียใจเหลือเกินอันหนึ่งท่านไม่เข้าใจอาตมาอีก อาตมาเหมือนเรือโยง ผูกกันไม่รู้จะไปยังไงเปลืองน้ำมันที่สุดก็กระตุกกระตุกปุ้ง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  ไป เกาะกันไปแถวหมดก็จำเป็นเรือโยงก็ต้องโยงกันไปเช่นนี้ แต่อาตมาจะแก้พ่วงเมื่อไรอาตมาจะวิ่งถึงฟากทันที เอาว่าก็ด้วย มันติดพวงเนี่ยมันติดพ่วงเนี่ย ข้าจะแก้เมื่อไรอาตมาจะวิ่งถึงฝั่งฟากเดี๋ยวนี้ด้วย ขอฝากไว้
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง